พูดมันก็ไม่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
แกไม่เชื่อยายสนแกก็ดุแต่ยายสน
ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เนี่ย ไอ้งี่เง่าปลายคนคนนี้
สีสันสวยงาม
ผัวแบบนี้สมนี้เด้อค่ะพี่น้องน้องๆจ๋าผัวงี่เง่าค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
คุยกันอยู่ดีๆยังไงซะอย่างงั้นน่ะเปลี่ยนไปอย่างกันนี่ค่ะพี่น้องเอ๋ยมาชมกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะว่ายายสนป้าแกปากมากเนาะแกว่าแต่ผัวพูดแต่ผัวเอามาเรื่องจริงเด้อพี่น้องเอ้ยคุยกันอยู่ดีๆยังไงงานเข่าจอยงานเข่าจอย
ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ไม่มีเหตุผลพี่น้องป้าอย่างกันนี่
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นต้นเฟิร์น ผักกูดผักงอเฟิร์น อันนี้เฟิร์น อันนี้กินไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวเฟิร์นที่กินได้อยู่ในป่า อุ้ย ขึ้นตะปุตะปิตะมุตะมิแล้วพี่น้อง เฟิร์นเริ่มขึ้นตะปุตะปิแล้ว เนี่ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวยายสนจะพาไปเก็บเฟิร์นขาเดียวเด้อ ยายสนเห็นอยู่ในป่าน่ะเป็นดงเลยพี่น้อง เฟิร์นขาเดียวอยู่ไอ้ตรงที่ว่ายายสนไปเก็บเบอร์รี่เก็บเห็ดนะคะ อันนั้นเป็นสิบสิบไร่แล้วค่ะ มีแต่เฟิร์นขาเดียวทั้งนั้นเลย ยายสนไม่กล้ากินแต่ทีนี้ไปเจอหนังสือแล้วค่ะ ค้นหนังสือเจอแล้วค่ะ ที่ว่าเฟิร์นขาเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ บอกตาว่ามันขูดไม่ออกคุณตาก็ มันขูดไม่ออกพี่น้องเอ้ย คุณตาก็จะไล่ให้แต่ยายสนมาขูด เนี่ยมันขูดไม่ออกเลยเพราะว่ามันแน่น แกกลัวหญ้าใหม่แกขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดมันก็โอเคแล้วนี่ อันนี้ก็จะมีดอกแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกไอ้ผักกวางตุ้งป่านะคะ แต่ว่ารสชาติก็จะออกขมหน่อยๆเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะยายสนพวกมีของขมยายสนไม่ค่อยกล้าเท่าไร เพิ่งเริ่มกินหญ้าพันสิงโตนี่ หญ้าฟันสิงโตก็กำลัง ตะมุตะมิตะปุตะปิขึ้นมานี่ ดอกค่ะ รอยคุณตาเอาไอ้ เลื่อยตัดของเขาอยู่นี่ แล้วมันก็เป็นเศษไม้กระจุยกระจายอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกวาดออกจากตรงนี้เดี๋ยวรถตัดหญ้ามันจะตัดไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวช่วงตัดหญ้ามันจะตัดไม่ได้ ต้องเอาออกตรงนี้แต่ตรงนู้นไม่เป็นไรค่ะอยู่ในนู้น คุณตากลับมาแล้ว คุณตาไปวิ่งเต้นธุระน้องมาจ้ะ สำหรับพี่น้องคนไหนที่เคยเข้ามาดูนะคะเนาะ เข้ามาชมตลอดก็จะรู้นะคะ คุณตาไปวิ่งเรื่องน้องนะคะที่ว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านคนเดียวตั้งแต่ วันที่ 23 เมษายนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ ร่างน้องมาเลยจ้ะ โอ้ก็ใกล้กี่คือวิน ใกล้กี่คือวินบอกทุกอย่างเรียบร้อยไหมบอกเรียบร้อยคงตอบไปอย่างกันนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวจะถามกันอีกทีว่าเรียบร้อยไหม Missä maassa on? Onko Jyväskylässä? Onko tulee jo Jyväskylään นี่ก็
Se minähän sanoin jo.
โยคือว่า โดนบ่นแท้เห็นไหมคะยายสนบอกว่ามันกวาดไม่ออกมันติดนะมันกวาดไม่ออก คาดมันไม่เกาะไม่ขึ้นมาเลยแกก็ไม่เชื่อ คุณตาน่ะคนละเอียดมากละเอียดแบบไม่มีเหตุผลด้วยจ้ะ พี่น้องเป็นพยานเด้อ น่ะ มันขูดมันก็ไม่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย แกไม่เชื่อยายสน แกก็ดุแต่ยายสน นี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่าแกไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่ ถ้าแกจะดุแกก็ดุไปอย่างนั้น ดุแบบไม่มีเหตุผล แหมคุยกันดีไม่ได้พอสามคำหรอกค่ะ อันนี้แหละค่ะพี่น้องเป็นพยานเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะหาว่ายายสนแกบ่นแต่ผัว ไม่ใช่ยายสนบ่นผัวได้อพี่น้องผัวนั่นนะมันงี่เง่า เอาคลิปนี้ชื่อเรื่องผัวงี่เง่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่ไอ้อย่างคัก น่ะเป็นพยานเด้อว่ามันขูดไม่ออก แกจะบังคับให้ยายสนขูดอันนี้น่ะ ออกให้หมดมันไม่ออก ป้าอยู่ใกล้ๆจะให้บิดให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะหาว่ายายสนแกบ่นผัวดีนะป้ายไม่ใช่หรอกเด้อพี่น้องเด้อ มันเรื่องจริงนี่นะก็มันไม่ออก มันจะเป็นมาอยู่อย่างกันนี่นะมันมีแต่มอสขึ้นมาเนี่ย มอสตัวเป็นๆเนี่ยขึ้นมา แกจะให้ยายสนเอาไอ้พวกอันนี้ออกให้หมด มันออกไม่ได้พี่น้องเป็นพยานเด้อ
ลาออกซะดอกเอาไปเทิร์นใครที่เอาพี่น้อง
ตอนนี้อากาศแบบบอกไม่ถูกเลยพี่น้องจ๋า ขนาดใส่หมวกแบบนี้น่ะ หนาวลมนะคะ หนาวลม แต่พวกเสื้อผ้ากางเกงน่ะ อ้าวมาก ร้อนอ้าวมาก เพราะว่า ดินมันยังเย็นอยู่นะคะ ดินมันยังเย็นอยู่ แต่ที่นี่แสงแดดนะมันร้อน แสงแดดมันร้อนมันอ้าว ตอนนี้อากาศอบอ้าวมากเหมือนถ้าบ้านเราก็เหมือนฝนจะตกนะคะเนาะ อากาศ แดดนะคะอ้าวแต่ก็มีลม แต่ทีนี้มีลมมานะคะโอ้โหเหงื่อออกเนี่ยเย็นจนแบบปวดหัวเลยนะคะ ถึงบอกว่าอยู่ที่นี่บรรยากาศเนี่ยบอกไม่ถูกแยกแยะไม่ถูกเลยเด้อค่ะเด้อมายืนในร่มแบบนี้ก็หนาวพอออกไปแดดนะก็ร้อนร้อนบ้านนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าดินมันยังหนาวอยู่ค่ะ ดินมันยังหนาวอยู่มันไม่ใช่ฤดูร้อนโดยตรงเนาะอันนี้มันก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ ทีนี้อากาศมันก็ยังแปรปรวนอยู่เด้อค่ะเด้ออันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังโอเคนะคะสำหรับบางคลิปบางวิดีโอยายสนก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายสนชีวิตในต่างแดนยายสนจะสะท้อนชีวิตจริงเรื่องจริงที่การเป็นอยู่ในครอบครัวของเราหรือว่าการเป็นอยู่การใช้ชีวิตแต่ละวันมาเล่าสู่กันฟังอันนั้นแหละค่ะก็เหมือนที่เล่านั่นแหละค่ะยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย